โอ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วโอ้โหเฮียกูไม่ได้ทำอะไรเลยรอบเนี้ยตัดมาแล้วก็ยิง โอ้โหพ่อ โอเคครับผมมาเล่นต่อให้จบนะเออ มาเคลียร์เกมกันเถอะนะ part นี้ ให้ผมเจอกับบาวตันอีกรอบหนึ่ง โอ้โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคครับผมมาแล้วครับผมมาจัดไปเออมา อะไรวะปั๊บปั๊บไปเออมาดิ โอ้ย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  ลุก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 โอเคปะสัตว์วะมาดิ มาดิเฮียตัวนี้มันกูเห็นกูเห็นบอกว่ายากกูเห็นบอกว่ายากโอ้ยเกิดอย่างสแปมท่านี้กูสู้ไม่ได้ดิ โอ้ย อ้ายเฮียโอ้โห อุ้ยเอ้าเฮียหายตัวอีกแล้ว หายนักเหรอหายนักเหรอไอเวน หายนักเหรอไอเวนมากูได้ทุ่มเทปทุ่มดิทุ่มดิเอ้ยมาได้ทุ่มต่อทุ่มดิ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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอเคโอ้ยเฮียกระพริบแล้วเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง โอ้ยยังกระทืบอีก กระพริบแล้วกระพริบแล้วโอ้ยทันทันตากูแล้วไอสัตว์มาตากูแล้วไอสัตว์มาตากูแล้วตากูแล้วตากูแล้ว เอ้ยอ่าโอเคมา ไปต่อ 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 ตากูแล้วไปดีดิ สัตว์ให้ล้มดิ สัตว์ให้ล้มดิสัตว์มาแล้วก็ยิง โอ้โหพ่อแบบนี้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 หมุนหมุนสู้กูสู้นะกูสู้นะกูสู้นะ กูสู้นะไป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 ทุ่ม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 ไปเอ้ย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 เออได้อยู่ได้อยู่ไม่สนแล้ว โอ้แม่งลุกทันคุยเอ้ย โอ้โห time up ไอสัตว์โอ้ โอเคครับผมเอาใหม่มาตานี้ผมบอกเลยว่าเราไม่พลาดแน่นอนโอ้โหมาถึงกูโดนเหวี่ยงอะ ยังไงยังไงมา ปั๊บจัดไป เหวี่ยงมาตรงนี้โอเค เอ้ยเอ้ยอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้ยเอ้าอะไรกูโดนได้ไงเนี่ยเดี๋ยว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 โอ้ เฮ้ยอย่าทีดิเอ้าโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยเล่นทีแบบนี้กูเล่นไงเอาได้อยู่โอเคยิงแล้วยิงอีกโอ้ยเอาอีกแล้วโอ้โหเหี้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยรอบเนี้ยอ่ะเอาดิ เฮ้ยการทันการทัน ยิงแม่งเลยเหี้ย โอ้ กูเหลือจะเชื่อ มาดิโอ้ยเหี้ยได้ไง มาดิมาดิเอาแล้วเอาแล้วมึง ไป ตัวขาดครึ่งไปดิอ่า ตรงนี้ ไป จังหวะนี้เอาไงกันครับผมเหินฟ้า กูจับมึงบิน กูจับมึงบินจังหวะนี้จังหวะนี้ตื่นมา ตื่นมาแล้วโอ้โหถามอ้าวกูอีกนิดเดียวไอ้เหี้ยอีกดิเอาอีกดิ มาดิ โอ้โหโอ้โหชิบหายแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหเวลาจะหมดไปเนี่ย มา
หายตัว
โอ้โหเหี้ยยังจะหายตัวอีก รู้ทันเหรอรู้ทันเหรอเอาเอาเอาไปไหนอะ เอาดิเอาดิเอาดิจังหวะนี้จังหวะนี้ลุกไม่ทันหรอกโอ้โห ยังจะลุกทันไหนสัตว์กูกูจับมึงเหินก็ได้มา มาจังหวะนี้ละ ไปเอาไงเอากันวะเอาเอาแล้ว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  ลุก ลุกสิ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอเคโอเคหมดเวลาแล้วกูตายแล้วอันเนี้ยอันนี้กูตายแล้ว เริ่มเซียนเริ่มเรียนรู้ไอสัตว์มาไอสัตว์มายังไงรอบเนี้ยมาอีกทีอีกทีสัตว์มาเอารอบนี้มึงไม่ทันหรอก เออเนี่ยมาดิ โอ้โห ฮัลโหล ไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อย เหี้ยโคตรเหนื่อย โอ้ โหสัตว์ประหลาดโอเค อย่าบอกนะว่า ภารกิจนี้มันจะลุมกูหรือไม่โอเคผมรอบนี้อ่ากด เออโอเคโอเคโอเคเริ่มเก็บเริ่มเก็บ ยิงมาดิ มึงไม่ยิงมาด้าเอ้ากดสามเหลี่ยมแปลงร่างแม่งเลยโอเคกูไม่สู้มึงก็ได้ อ๋อกระตุกกระตุกโอเค มาหน้ารอ มาแล้วพี่มาแล้ว พี่มาแล้วน้อง โอ้โหโอ้โหมานี่มานี่หันหลังเหรอหันหลังเหรอ ปึ๊บโอเค โอ้ยเฮียแม่งไม่โดน เออเออเออโอเคโอเคโอเค มานี่อีกทีอีกทีกูกูขอทุ่มอีกทีขอทุ่มอีกที เตะแม่งเลยโอเคโอ้โหหน่วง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 มากอ่า มัดอีกตัวกันมัดอีกตัวโอเค อ่าโอเคได้หมุนอีกแล้วครับผ
มึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุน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 มึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุน
ม จัดไปครับผมนะ หมุน หมุนไป หมุนต่อ ต่อไปสี่ ห้า มีหกไหมมีหกไหมหกเอาแล้ว
มุน
แล้วก็เจ็ดโอ้โห ไอ้เหี้ยมาดิโอ้โหเจ็ดครับผมตัวนี้มา มีอะไรวะ ตึงต้องไอ้เหี้ยตึงต้องไอ้เหี้ยมานี่ ไปไอ้เหี้ยมาก่อนเลย อุ้ยเตะไม่โดนเตะไม่โดนเตะไม่โดน เอ้ยเอาตัวนี้ก่อนมาตัวนี้ก่อนมา มาไอสัตว์ไอ้เหี้ยนี่ไปก่อนเลยมาเฮียไป ปิ๊บโอ้โหยังไม่ตายไหนๆมันก็นอนแล้วมาขอสักหน่อยเถอะอืม อือ อ่ะไอ้เหี้ยนี่น่าจะตายแล้วโอ้โหยังไม่ยังไม่นี่อีกเอาแล้วสงกรานต์อีกแล้วเอาไม่เอามุกเก่าไม่หาบีบคอแม่งเลยบีบคอแม่งเลยมาไอสัตว์สเปเซียมได้แล้วไอสัตว์ มา แปดโอ้โหไม่ตายสัตว์อีกรอบดิ เฮ้ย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  ไม่ตาย ไม่ตายโอเค ไอ้เหี้ยเนี่ยบินไป กูจะพาบินเออเรียบร้อย ไม่บินว่ะเหี้ยสรุปแม่งได้นอนแทนโอเค โอ้ยกลับบ้านด่วนๆเลยเหี้ยกระพริบขนาดนี้ รอบนี้ดำน้ำ เจอกับ อะไรอะฉลามเหรอโอเคใช่จริงๆด้วยผม โอ้โหแต่เป็นฉลามที่อยู่บนบกได้นะผมเหลือเชื่อมากๆโฉพระเอกเลยแปลงร่าง โอ้โหกระตุกกระตุกโอเคครับผมขออภัยครับผมเอาแล้ว มาถึงกูก็ซัดดิเอาเอาซัดซัดโลกอีกตัวเอาแล้วอือ อือเอ้ยโอเคตกตกมาไม่เป็นไรครับผมเอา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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกขอหน่อยอ้อยเหี้ยบินได้เอาเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วตรงไหนตรงไหนไม่ได้แดกเรียบร้อยหักไปดิ เขาหักไปเขาหักไปเขาหักไปเอาแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วมึงทำอะไรไม่ได้แล้วมึง ทำอะไรไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วไปขอมัดก่อนอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆโอเคมาได้หมุนอีกแล้วครับผม ไปหมุน สอง สามสี่เอาผมหมุนไปเรื่อยๆโอ้โหได้แค่สี่ครับผมไม่เป็นไร ขอวิ่งขอหมุนอีกสักรอบครับผม หมุนอีกสักรอบมา อีกสักรอบมามึงอะมาไป สามสี่สี่โอ้โหยังได้แค่สี่ครับผม มันจะทำอะไร มันจะทำอะไรอ๋อร้องร้องโอ้ยโอ้โห ว่าจะไม่กระพริบอยู่แล้ว อืมอืมโอ้ยโอ้โหแม่งไม่พักเลยเฮีย โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โห เฮียมันตั้งกัดโอ้ยโอ้โหเฮียตีมันไม่ได้เลยรอบนี้มาอีกรอบมึงมา ขออีกรอบมึงมาสัตว์จบเลยมารอบเนี้ย อีกรอบมึงจบเลยมา สัตว์ ตายซะ ตายไหมเออตายโอเค โอ้ โอ้โห ขออภัยผมที่มันกระตุกนะผมรู้ๆกันอยู่ว่าโทรศัพท์ไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้เหมือนกับ พี ซี นะ เอาแล้วเครื่องบินมาแบบนี้มีอะไรที่หวานเจี๊ยบแน่นอน น่าจะได้ยิงสัตว์ประหลาดเหมือนกับไอ้นี่นะผมไอ้ตัวข้าวโพดนี่ไงจริงด้วย สี่เหลี่ยมยิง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 โอ้ยลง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 โอเคเมื่อกี้โดนทุกนัดนะครับผมนะ เหี้ยตัวพุนกูบอกเลยกูจะแปลงร่างเลยได้ปะ แปลงร่างเลยได้ปะแปลงร่างเลย ขอแปลงร่าง ป้ากูไม่ยิงหรอกปืนอะติงตองเหี้ย พักหลังๆเริ่มกระตุกบ่อยไม่ใช่ละเอาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรหน่วงอะตอนเนี้ยโคตรหน่วงเลยปั๊บอีกทีปั๊บ ปั๊บ เอ้ยโอเคตาได้อยู่ เอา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 อยากอยากจะปะทะเหรอ เหวี่ยงดิอย่างเงี้ยตรงนี้ต้องเหวี่ยงครับผมมาตัวสัตว์ประหลาดไปก่อนแล้วเราค่อยจับหางมันแล้วเราก็ได้หมุนมา เอาแล้วหมุนไปโอ้โหได้แค่หนึ่งแล้วผม เอ้ยเออโอเคต้าได้อยู่ จะทำอะไรจะทำอะไรมา จะทำอะไรมึงทำอะไรมึงจะทำอะไรมึง โอ้ยโอ้โห เวน เอ้ย เตะแม่งดิเฮียมา ไป แปะโอเค โอ้โหยังจับไม่โดนอีกเหรอนะชิดๆขนาดนั้นนะ รอบนี้แหละไม่พลาดโอเคมา ไปทุบมาอีกที เอาหมุนโอเคได้หมุนเฉยเอามา ไป หมุน สอง สาม สี่ ห้าเอาไม่ห้าได้แค่สี่ โอ้โหได้สเปเซียมเลยวะ ไปจบจบไป จบจบไปกูจะแพ้แล้วตอนเนี้ย ไป เออโอเค โอ้เหนื่อยจริงๆ นะครับผม เกมก็หน่วงไอเวน เหินฟ้าไป โอเคผมต่อไป เอาแล้วขับยามากับสัตว์ประหลาดแดงๆนะ อ้าว ไอ้เหี้ยไม่บอกป้ายอะไรก็หน่อยแล้วก็เจออะไร เฮ้ย หา โอเคครับผมอย่าบอกนะว่าเรียบร้อยโดนทุบ ตายเลยเอาแล้วเราต้องแก้แค้นนะผม ไม่ต้องห่วง โอ้โหโอ้โห เฮ้ยน่าหลอกกว่าเดิมเว้ย โอ้โหทำอะไรมาครับเนี่ย เออโอเคมาถึงได้ได้ปะทะเลยได้ปะทะเลย เอ้ย มาดิโอ้ โอ้กูขอโทษกูขอโทษขอโทษมาไอ้เหี้ยมา อืมเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมกูโดนทำไมกูโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออถีแม่งไปก่อนโอเค โอเคโอเคกูหล่อขึ้นมากูหล่อขึ้นนะตอนเนี้ยตอนนี้กูหล่อมาก ตอนนี้กูโอ้ยโอ้แม่งโอ้โห โอ้ยแม่งไม่ให้กูได้สวยโอ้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 โห มาดิไอ้เหี้ยมากูก็ ทุ่มเลยจังหวะเนี้ยลุกขึ้นลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ทุบทุบหลังแม่งได้บอกว่าเอ้ยเอ้ยอะไรอะตะกี้ทำอะไรอ๋อถอนขนเยดโด โอ้ยโอ้โห กลางหลังเลยเฮีย ปะโถตัวแม่เราระบบไม่แน่นนะผม เอาแล้วสเปเซียมจบเลยโอเคง่ายจัด เอ้ยยังไม่จบนี่ว่าอ้าวแม่งอึดแม่งอึดอืแม่งมีพ่นไฟด้วย ดีนะไหวพริบเราทันนะผม ทุ่มมาอีกทีหาไป โอ้โหแม่งพ่นไฟอีกแล้ว เอาดิ เอาดิมาเราไม่จะตายช่วยสัตว์มา ปั๊ม โอเคผมตายแล้วตอนนี้ระเบิดดุมโอ้โห เชี่ยรอบนี้หน้าอย่างหล่ออ่ะโอ้โหตายแล้ว ทั้งหล่อทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งเก่งเฮีย part นี้คลิปคลิปไม่ค่อยได้เรื่องหน่อยนะผมเพราะว่ารีบอัดด้วยนะผมแข่งกับเวลา นะเออก็ขออภัยจริงๆนะ อุ้ยฉากนี้ตอนจบแล้วนี่ว่า โหแล้วครับผม ลาก่อนอุลตร้าแมน ใช่หรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าผมผมจำชื่อตอนนี้ไม่ค่อยได้นะผมแต่ว่าเคยดูอยู่นะเออ ดูแต่ตอนจบนี่แหละนะ เอาแล้ว อันนี้เป็นลูกเมนทอสที่ผมระเบิดออกมาเป็นแบบ เอ่อสัตว์ประหลาดโอเคเอาแล้วมันเดินมาแล้วแล้วก็แปลงร่าง แปบฝั่งแวงแวงแววแววแววหูรอบนี้ไม่กระตุกด้วยเป็นใจจัดนะผมมา อืมระบบกูแน่นมา โอ้โหมาถึงระบบแน่นอ่ะโอ้ยโอ้โหกำลังกระโดดไปเลยโอ้โหต้องสู้กับแรงมันเหรอสู้ไม่ไหวหรอกเอ้าไหวเฉยโอเคช่างมันนะผมแล้วก็อืมมาดิ มาดิเออมาดิ มัดแม่งเลยสัตว์โอเคมา อ่า ไม่ไม่เป็นไรมาไม่ใช่ปัญหาของเรา ยังดียังดีมายังไงมาดิลุกขึ้นมา มึงลุกขึ้นดิ โอ้ยโอ้โห เออมันว้ามันว้ามันว้าแค่ กูหลบได้มาดิโอเค counter attack โอ้โอ้ แรงแรงแรงมันแรงอยู่นะมันแรงอยู่นะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยต้านต้านอ้าวอ้าวแต่ทุ่มทุ่มแบบนี้ก็สวยสิครับ ไปไป ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โห ปั๊บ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  มารอบนี้มาแล้วแล้ว แกว ปั๊ม อ๋อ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 โอเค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 กูไหวมากูไหว โอ้ยโอ้โหต่อยกลางออกเลย เออโอเคกูก็รอตั้งอ๋อจับอีกแล้วโอ้โห ไอ้แรงมันเยอะมากมาดิ กูก็เหวี่ยงต่อเลยจังหวะนี้เหวี่ยงแล้วโอเคครับผม เมื่อที่ท่าอื่นทำอะไรกับมันไม่ได้เราคงต้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไงเฮ้ยกูไปขี่หลังมันได้ไงวะ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะ โอ้ ขอโทษครับขอโทษครับลุกสิอุลตร้าแมน โอ้โหมันเตะไม่พักเลยอะ มาเอาถามอัพ ปะโถอีกนิดเดียวเองรอบนี้เราต้องจบด้วยสเปเซียมเลยครับผมเพราะว่าถ้าอื่นใช้อะไรกับมันไม่ได้เลยตะกี้มันบล็อกนะครับผมเหมือนกับไอ้นี่เลยบาตันเออ รอบนี้เราแก่งจัดนะผมคอมหลังแล้วก็ทุบหัวทุบหัวไป โอ้ ป้องกัน อืมนี่ไงเป็นไงเป็นไงไอ้เหี้ยโอ้ยเฮ้ยสองรอบเกินไปบ้าน้องเกินไปบ้าน้อง น้องโหดเกินไปบ้าน้องโหดเกินไปบ้า อ้าโอ้ยมาดิทำอะไรก็ทำทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรมา ทำเหี้ยอะไรมาแรงมึงกับกูเนี่ยใครมาไอสัตว์มารอบนี้แหละจบแล้วป้าโอเคครับผม โอ้ และก็ เออ เออ นิ่งเลย สงบ โอเค
ウルトラマンは敗れ去った。
อุลตร้าแมนตายนะผมนะจังหวะนี้แล้วก็เอาไอ้ลูกกระสุนเล็กๆนี่มายิงไอ้สัตว์ประหลาดนะผมนะเพราะว่าอุลตร้าแมนมันสู้ไม่ได้นะผมแม่งกระจอกไปยิงเลย
地球の未来。
ยิงเลย โอ้โหตรงเอวแล้วผมเกือบโดนจุดสำคัญเหมือนกัน แม่ กลายเป็นก้อนเนื้อ แม่กระสุนแค่นี้แม่งทำสัตว์ประหลาดระเบิดนะผมแต่ว่าตะกี้อุลตร้าแมนสู้ไม่ไหวซะงั้น
目を開け。
อ่า
私はエムななじゅうはち星雲
อันนี้คือคนที่มารับศพนะผมนะเออ สู้ไม่ไหวก็ยังจะสู้อีกนะไอ้หน้าปรินะเออบอกอะไรฟังนะไอ้สัตว์นะเออ
地球の平和は人間の手で掴み取ることに価値がある。
เอ้ยกำหมัดกำหมัดมันจะต่อยมันจะต่อยเหี้ยโอเคครับผมแล้วมันก็จะเอาศพกับดาวนะผมนะ
君と地球人の体を分離するぞ。
แล้วก็คืนชีวิตให้กับมนุษย์โลกนะ เรียบร้อยนะผม กลายเป็นมนุษย์ธรรมดา
凶暴な怪獣を倒し、宇宙からの侵略者と戦ってくれた
โอ้โห <coughs> สวัสดีครับผม
我らのウルトラマンがとうとう光の国へ帰
โอเคจบแล้วว้าว
ウルトラ
กลับดาวไปเลยไป
ありがとウルトラマン。
บ้านกูพังหมดแล้วไปไปไหนก็ไป โอเคครับผม แม่ จบบริบูรณ์นะครับผมนะ อ่ะแล้วผมผมรู้ตัวเลยนะผมว่าตอนอัดเนี่ยไอ้เหี้ยคลิปมันคง กากกากแน่นอนนะผมคลิปมันกากแน่นอนนะผมก็ต้องขอโทษนะผมเพราะว่าอัดแบบรีบๆแข่งกับเวลานะครับผมนะเออ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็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 ไม่น่าชอบกันนะผมคลิปกากขนาดนี้ก็ถ้าเกิดสงสัยก็กดให้หน่อยนะผมไลค์ subscribe แล้วก็แชร์นะผมสำหรับคลิปนี้ครับผมบ๊ายบายนะครับผม ส่วนใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะเออ
ครัวคุณต๋อย